สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผม วันนี้ เป็นมิติใหม่ของวงการรถเกี่ยวข้าวของเมืองไทยนะครับผม พูดถึงสเปคของรถเกี่ยวข้าวรุ่นนี้ครับอ่ะด้านหน้าเราที่เห็นอยู่นะครับผมเป็นรถเกี่ยว คูโบต้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ รุ่น คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ Pro และคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro ทั้งสองรุ่นตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม ตัวนี้ มาทำการทดสอบนะครับ ลงพื้นที่จริงนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ Pro เป็นรุ่น แบบรองกระสอบ ดี ซี G Pro นะครับ เป็นรุ่น ถังบรรจุข้าวนะครับผม แล้วก็ รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ของทาง คูโบต้าที่ออกแบบ รังสรรค์ผลงานมาเรียกว่าตอบโจทย์เกษตรกรที่ใช้รถเกี่ยวคูโบต้าแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยที่สนใจรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะมาดูนะครับผม ตัวนี้ ปากเกี่ยว มาดูปากเกี่ยวนะครับ ปากเกี่ยวนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมความกว้างนี่อยู่ประมาณ สองเมตรนะครับ ออกแบบมา แบบ ฟักข้าว เข้าตู้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมเป็นพุทโผล่นะครับแล้วก็การออกแบบดีไซน์ของเขาก็แข็งแรงทนทานนะครับ มี เขาเรียกว่าการ์ด safety นะครับ การ อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นกับคนใช้งานนะครับผม จุดเด่นของเขาก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดมาดูตัวนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาดูนะครับ มา เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ รุ่นใหม่ของเขาก็ระบบควบคุมนะครับ ตัวนี้จะเป็น คันโยกนะครับ คันโยกตัวนี้ใช้ ควบคุมซ้ายขวานะครับผม แล้วก็มีปุ่ม ปรับปรับตั้งความสูงของลูกฟักข้าวนะครับผม ก็ออกแบบมา เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนี่มือเดียวนะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ยืดยก สูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดินหน้าถอยหลัง มาดูระบบหน้าปัดของเขานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมระบบดิจิตอลนะครับ จะมีปุ่มนี้เข้ามานะครับ เป็นปุ่มสำหรับ เช็ค ระดับเกจของน้ำมันนะครับ แล้วก็เกจความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนนี้ก็มีตัวอุณหภูมิแบตเตอรี่ชาร์จนะครับผมมาฝั่งนี้ก็ เป็นระบบความเร็วนะครับ ความเร็วนะ อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังนะครับผม แล้วก็มีกระต่ายกระเต่านะครับ แล้วก็ขึ้นตู้นะขึ้นตู้ นี่ โอเคเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ระบบส่วนนี้ก็น่าจะ เข้าใจแล้วนะครับผม ส่วนหลักๆก็ที่มีมาให้ใหม่ก็เป็นตัวนี้นะครับเดิมทีก็จะมีสองตัวตัวนี้ก็ใช้ปุ่ม กดแค่กดแค่กดแล้วก็โยกขึ้นมามันก็จะขึ้นตามนะครับนี่ขึ้นลงนะครับผม อันนี้ก็โยกเฉยๆก็น่าจะเป็นขึ้นลงของชุดคอเอา ด้านบนเราดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอบคันหน่อยอ่ะมาฝั่งนี้ครับผม น้ำมันตัวนี้มีเซ็นเซอร์ เตือนนะครับ เตือนเวลาน้ำมันเติมแล้วมันล้นเพื่อจะไม่ให้เกิดความเสียจะมาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมแล้วก็ให้มาตัว safety นะครับผมล็อกนะเป็นชุดล็อก อันนี้กันเวลาขับใช้งานไปกรณีว่ารถมัน สั่นสะเทือนอาจจะร่วงหล่นได้ก็มีมาให้โอ้แจ๋วเลยครับผม ปุ่มนี้จะเป็นชุดสายพานนะครับ ชุดสายพานของเขาก็จะให้มาทั้งหมดสิบสามเส้นนะครับสิบสามเส้นแล้วก็ ออกแบบมาเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกร บำรุงรักษานะครับ ในเรื่องของการ ตรวจเช็คสภาพรถนะครับเวลาเกิดปัญหาสายพานขาดก็ ใส่ง่ายนะครับผมใส่ง่ายนะครับ เอามีมาอีกครับผมเดี๋ยวมาดูชุด ลูกนวดนะครับผม นี่ไงนี่ ชุดลูกนวดนี่ให้มา ค่อนข้างที่จะดีครับเพิ่มชุดคัดแยกให้ ขยายให้ ยาวขึ้นนะครับแล้วก็สามารถคัดแยกข้าวได้ สะอาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวนี้ก็ให้มาดีเหมือนกันนะครับ พวกชุดที่รอบพวกอะไรก็โอเคเลยนะครับ นวดข้าวได้สะอาดเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับภายในของเขานะ นี่ โอ้แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นถังไฮดรอลิกนะครับผม ก็สิบแปดลิตรนะครับสิบแปดลิตร อีกตัวหนึ่งครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับครับชุดระบายความร้อนนะครับผมให้มาดีมากนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้ขยายระยะของ หม้อน้ำให้ห่างขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวรังผึ้งก็ออกแบบมา ให้ทิ้งระยะระบายความร้อนได้ดีนะครับถ้ามองข้างในอาจจะเห็นนะครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้ป้องกันเวลาฝุ่นนะครับทำให้ความร้อนนี่ ขึ้นนะครับเครื่องก็จะไม่มีปัญหานะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น oil cooler นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้เลยนะครับ ระบบคิดนะครับคิด สามารถดู การทำงานของตัวรถนะครับว่าทำงานอยู่จุดตรงไหนอย่างไร เอา ก่อนที่จะลงพื้นที่นะครับก็เราได้ดู ตัวรถ รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง KUBOTA เลยนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ด้วยนะครับถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ที่ KUBOTA ได้ ค้นคว้าวิจัยออกแบบมาได้อย่างดีนะครับผมตัวนี้สามารถรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าแจ๋วสุดๆเลยนะครับผม อ่ะวันนี้เราจะทำการเทสนะครับ ได้แล้วหนึ่งกระสอบปุ๋ยครับ ไหนดูข้าวหน่อยสิดูข้าวหน่อย อ๋อสวยสวย สวยมากครับ
ข้าวลง
เอาเดี๋ยว เรามาสอบถามเจ้าของนา ความพึงพอใจกันหน่อยครับผมว่า พอใจกันไหมเอ่ยเจ้าของนาใช่ไหมนี่
ครับครับ
สวยไหมโอเคไหม
สวยสวย
พอใจไหม
พอใจพอใจ
โอ้เนาะ ดีครับ อ่าปัญหาการร่วงหล่นก็น้อยครับผมตัวนี้สเปคเดียวกันครับผมเครื่องยนต์ ต่างกันตรงที่ตัวนี้รองกระสอบนะครับ คันนู้นก็จะเป็น อ่าอุ้มอุ้มข้าวครับผมหนึ่งตันครับ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม